มาแล้วค่ะ
มือไข่ต้มหวาน
โอ้ สุดๆ เธอไม่กัดเลยเหรอ ไม่กัดเลยเนาะ มาเลย
ดีไหม มันละลายในปาก
กินเลยนะ แกงส้มปลากระบอกไข่ใหญ่ เห็นไหม เราก็จะนั่งกินกันริมเลแบบนี้ สมกับชื่อร้านจริง ๆ ค่ะทุกคน เห็นไหม จุกจุกมะพร้าวทุกชิ้น มันดีจริงนะเดี๋ยวจะกินอันเนี้ยให้หมดเลย ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่านะคะ วันนี้นะคะก็เห็นอยู่ข้างหลังริมเลซีฟู้ดค่ะทุกคน เอกก็ยังอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านนี้อยู่อำเภอท่าศาลาค่ะทุกคนใครอยากจะมาเนี่ยก็ search ได้เลยใน GPS นะคะ ร้านริมเลซีฟู้ดอย่ามาผิดร้านนะ เพราะว่าย่านเนี้ยเยอะมากๆ ร้านเยอะมากๆแล้วร้านเนี้ยเนี่ยพี่สาวเอเนี่ยเคยมากินแล้วแล้วก็บอกว่าเด็ดนักเด็ดหนาเดี๋ยววันนี้เอจะมาลองว่ามันเด็ดจริงหรือเปล่าว่าถ้ามาใต้กับนครทั้งทีต้องมาร้านนี้ อาหารทะเลเด็ดสดและถึงเครื่องเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็จะมีจุดรับบัตรคิวนะคะ ใครที่รับบัตรคิวแล้วเนี่ยก็นั่งรอ แล้วเดี๋ยวพนักงานนะคะ ก็จะพาเราไปนั่งตรงนู้นค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นริมทะเลตามชื่อร้านเนี่ยแหละค่ะทุกคนและตรงนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของทางร้านค่ะทุกคน ยังไงเนี่ยระหว่างที่เรารอคิวเนี่ยเราก็พาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศสวยๆไปเดี๋ยวเอกจะแพนกล้องให้ทุกคนเห็น เห็นไหม เราก็จะนั่งกินกันริมเลแบบนี้ สมกับชื่อร้านจริง ๆ ค่ะทุกคน ถึงคิวแล้วค่ะ
ลูกค้าคิวที่81ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็โดนเรียกคิวแล้วค่ะทุกคน และเราก็โชคดีมากด้วยความที่ว่าวันนี้คนมันเยอะมากเราก็เลือกโต๊ะไม่ได้ แต่เราได้นั่งริมเลยทุกคนนี่เราได้นั่งโต๊ะนี้เลย พี่สาวไปนั่งอยู่ เราสั่งอะไรดี
ต้องอันนี้ก่อนเลยทีเด็ด
หมึกไข่ต้มหวาน อันนี้คือเขาเคยมากินแล้วไงเดี๋ยวเราก็จะให้เขาเป็นคนแนะนำ
แล้วก็อะไรคะแกงส้มปลา
แกงส้มเหมือนแกงส้มปลากระบอกค่ะ ตอนนี้มันมีในเล็กธรรมดาค่ะ ไข่น้อยนิดนึงแต่ว่ามันจะมีไข่แต่ว่าไข่มันเล็กอะค่ะนึกออกไหมใช่ค่ะ
อ๋อ
มันจะอยู่ที่น้ำหนัก5 ขีดค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
350 บาทค่ะนั้น
ยังไงเราก็ต้องลองนะคะ350 บาทไข่น้อยนิดนึง แต่ว่าก็มาถึงที่แล้วค่ะทุกคน
แล้วก็อันนี้ก็เด็ด
กุ้งทอดราดซอสมะขามใช่
กุ้งทอดราดซอสมะขาม แล้วเมื่อกี้อะไรนะปลาหมึกต้มหวาน
ใช่ค่ะหมึกไข่ต้มหวาน
อันนี้คือที่เด็ดของร้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนอาหารแนะนำของที่ร้านค่ะปกติเลยจะมีหมึกไข่ต้มหวานค่ะมีห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะมีกุ้งทอดราดซอสมะขามค่ะแล้วก็มีแกงส้มอันนั้นแล้วก็มีปลากระพงทอดสองใจค่ะก็จะ
ปลากระทงทอดสองใจนี่คือเขาหลายใจ
คือจะเป็น <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
มันจะเป็นน้ำปลากับยำมะม่วงค่ะลูกค้าใช่ที่ร้านเราจะเรียกสองใจค่ะ
อ๋อ อ๋อมันก็ดูเจ้าชู้ดีนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ มันก็ดูเจ้าชู้ดี งั้นเราก็เอาอันนั้นมา หนึ่งเอาน้ำหนึ่งค่ะ เอาน้ำก็เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเก๊กฮวยพักก่อนนะคะ วันนี้เนาะขับรถมาค่ะ
กระพงสองใจ
ปลากระพงสองใจค่ะ และอันนี้ก็มาแล้วเป็นกุ้งทอดซอสมะขามเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือแกงส้มปลากระบอกไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่มากทุกคนใหญ่จริง ตอนนี้นะ อาหารยังไม่ได้ครบหรอก แต่ว่าจะกินแล้วเริ่มกินกันเลย มันก็เริ่มเย็นแล้วอ่ะเนาะมันก็จะหิวมาเดี๋ยวตักให้พี่ก่อน
อ่า
ปลากระบอกไข่เนี่ย
เตรียมแล้วค่ะ
มาดูมาดูค่ะมาดูมาดู
อดใจไม่ไหวแล้ว
มาดูไข่ สุด
อุ้ยคือแบบอยากซดน้ำ
ๆมา อุ๊ยขอไข่อย่างเดียวก่อนนะปะ มาขอไข่อย่างเดียวกันเลยไข่เน้นๆดูค่ะทุกคน มา มา ลองดูนะยังข้าวยังไม่มาเลยอ่ะ ไข่จืดหมูนุ่มอร่อยมาก
อร่อยมากทุกคนต้องมานะ
อร่อยมากจริง
กินเป็นน้ำต้มจืดเลยอะ
เผ็ด เผ็ดเนาะดีมากดีมาก แล้วมาเมนูต่อไปค่ะมากุ้งซอสมะขามค่ะทุกคนขออนุญาตวางตรงนี้นะจะได้เห็นกันมาพี่อาเริ่มเลย ซอสมันแบบเยิ้มๆมันเอา
หักหัวก่อน
มือเลยนะทุกคนมือเลยนะ นิดนึงขอนิดนึง
ดู ทุกคนอารมณ์ของน้ำเนี่ยมันจะประมาณแบบน้ำไข่ลูกเขยอะไรประมาณนั้น
ดูนะ
มันคือน้ำซอสมะขาม ไปแค่เปรียบเทียบ
เรื่องของกุ้งเลยกุ้งสดมาก เดี๋ยวเอ๋เนี่ยจะสรุปให้ตอนท้ายว่าอาหารเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วอร่อยไหม
น้ำพริกมากแบบเนี้ย
ไปเมนูต่อไปอันนี้ ปลากระพงเจ้าชู้ค่ะปลากระพงสองใจพี่อามาก่อนเลย เอ๋ลืมแนะนำนะคะอันนี้ก็คือพี่สาวนะคะชื่อพี่อาค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาช่วยกันกิน มาช่วยกันชิมคือพอดีว่าพี่อาเนี่ยเป็นคนแนะนำเอ๋มาร้านนี้เคยมากินนานยัง
นานแล้วค่ะหลายปีแล้วตั้งแต่แบบตรงนี้ยังไม่มี มีแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว
เห็นว่าแต่ก่อนบอกว่ามีไม่ถึง10โต๊ะ
ใช่
ใช่ไหมร้านเนี้ยแล้วก็ ดังแล้วตอนนี้ต้องจับบัตรคิวอะทุกคน คือเราเป็นคนใต้หรือยังไงอะคะดั้งเดิมแล้ว
ใช่
<laughs> เซลพี่ค่ะพี่แท้เลยนะทุกคนหน้าเหมือนกันไหมพี่แท้ แต่เราต้องกินก่อนปลากระพง
นี่นะทุกคน ดู เม็ดมะม่วงเน้นๆเอาไหมคะ
เอา น้อย แย่งมาแล้วหนึ่ง
มาเลยค่ะ
อร่อย ร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
ฉันภูมิใจที่ฉันได้พี่แบบที่แนะนำร้านนี้มา
ไม่แล้วแบบว่าที่เขาให้มาแบบนี้นะคะทุกคนเขาแบบตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปลากระพงสองใจคนหนึงจะกินไปทอดน้ำปลาหรือจะกินไปกับน้ำยำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
หมึกไข่ต้มหวาน
โอ้ สุดๆมาแล้ว น่ากินมากพี่อาเดี๋ยวเรากินเลยทุกคน
โห
คือเธอฉันอยากได้น้ำมัน
น้ำเธอเออ
เอา น้ำ
นี่นะเดี๋ยวจะสัตว์ทั้งตัวให้
ฉันขอดูเธอก่อนได้ป้าว่าเธอกินยังไงอ่ะ เธอไม่กัดเลยเหรอ ไม่กัดเลยเนาะ มาเลย
อร่อยมาก ดีไหม มันละลายในปากอ่ะ
ฉันขอกินเลยนะ ที่แนะนำเมนูดีอย่างนี้ มันอร่อยมากจริงๆดูดิ
อืม
กี่สิบตัวทุกคน แล้วไข่แน่นทุกตัว ดูเลย ดีสุดๆไว้ไงเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะเมื่อกี้อิ่มมากอิ่มแล้วแล้วเนี่ยก็คือวิวบรรยากาศของที่ร้านเขานี่ร้านนี้นะทุกคน วิวดีมากๆมา แต่เราจะสรุปให้ฟัง ราคาร้านนี้นะคะอาหารทะเลสดแล้วก็ให้มาเยอะจานใหญ่มากค่ะทาน3คนเนี่ยคือเหลือแน่นอนให้ค่อยๆสั่งนะคะแล้วก็ ดีมากๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะต้องไปเช็คบิลก่อนตอนนี้กำลังรอเขาเช็คบิลด้วยความที่ว่าลูกค้าเยอะมากๆนะคะทุกคนใครมานะที่ผ่านอำเภอท่าศาลาเนาะอำเภอท่าศาลานะคะก็แวะมาได้ร้านริมเลซีฟู้ด search เลยเดี๋ยวจะลง GPS ไว้ให้นะคะยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนดึกนะคะหรือว่าเราเนี่ยจะกินขนมอะไรกันต่อใบให้นิดนึงละกันว่าเป็นโร ลงท้ายด้วยตีโอเคค่ะไปกันค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเอกก็กำลังจะไป ร้านโรตีชื่อดังซึ่ง ถ้าใครอยู่นครเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้แน่นอนแล้วก็เป็นร้านที่เหมือนได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองทุกคน คือมันยิ่งใหญ่จริงแขกคนเยอะจริงๆจนมีสาขาเยอะนะคะ สาขาที่เราจะมาในวันนี้นะคะนั่นก็คือสาขาปากนครค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านน้ำชาบางบ่าวนะคะหรือบางบ่าวสาขาปากนครค่ะทุกคนร้านเขานะคะก็จากที่เห็นนะวันนี้คนน้อยเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นหลังวันหยุดยาวเนาะแล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยวันปกติและก็อย่างว่ามันเนี่ยไม่ใช่แบบ เป็นตอนกลางคืนส่วนมากเนี่ยคนจะออกมาตอนกลางคืนเนี่ยการที่มีโต๊ะแบบนี้นะก็คือเป็นการแบบยืนยันเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขารองรับลูกค้าเยอะจริงๆอ่ะทุกคนดู อันนี้เราอยู่ตรงกันริมถนนเลยนะคะริมถนนอยู่ตรงข้ามกับเนี่ยสถานีเครื่องเสียงบ้านหม้อแต่ยังไงเนี่ยก็คือถ้า search มาเป็นร้านน้ำชาบางบ่าวนะคะยังไงก็จะเจอแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาถึงนะคะ เราก็เลือกนั่งโต๊ะได้เลย วันนี้ถ้าไม่มีคิวเนี่ยก็ไม่ได้มีบัตรคิวอะไรทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปมีเมนูเนี่ยให้เราไปนั่งสั่งสบายๆที่โต๊ะค่ะ ตอนแรกอะที่เรามาร้านเนี้ยคือเราอะก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าร้านเนี้ยมันก็คือแบบค่อนข้างที่จะ ดังอะทุกคน แต่คราวเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันไม่ได้ขายแค่โรตีรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงฮิตกันมากันที่นี่ เพราะว่ามันมีอาหารคาวหวาน มีข้าวหมกไก่นะทุกคน ข้าวมันไก่ลูกชิ้นขนมปังปิ้ง มีทุกอย่างเลย มานี่มานี่เดี๋ยวจะถ่ายเมนูให้ดู นี่ แล้วราคานะทุกคนก็คือเป็นราคาที่แบบ เรากินตามข้างนอก 50 บาทแบบนี้ นะทุกคนใครอยากมาที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่พลาดไม่ได้เลย แล้วเมนูเขาทำแบบ น่ากินมากๆ เมนูนะ คนส่วนมากที่มาที่นี่นะจะนิยมจะกินกันนะ
มีเป็นโรตีมะพร้าว
โรตีมะพร้าว โรตีมะพร้าวโรตีมะพร้าวอ่อนใส่ไข่ด้วยดีไหมคะ อ๋อใส่ไข่แล้วน้ำล่ะคะ
น้ำจะเป็นชาเย็น
ชาชักอย่างเงี้ยเหรอคะแล้ว
ค่ะ
มีอีกไหมเอาอีกสักหนึ่งอย่างดีกว่าค่ะโรตีวันนี้
โรตีมีเป็นมัตตบะ
อ๋อโรตีมัตตบะไก่กับมัตตบะเนื้อ
มัตตบะไก่กับเนื้อ แล้วก็โรตีตบนะ
ขอบคุณค่ะ ไม่น่าเหมือนกันเลย อ๋อค่ะ ก็เป็นมัตตบะไก่ละกันค่ะแล้วก็โรตีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ โรตีตบโรตีตบ คือแบบใส่แต่นม
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเขาให้แบบเราดูว่าโรตีตบเนี่ยมันนิ่มใช่ไหมคะงั้นก็สั่งเป็น3อย่างนะคะก็คือโรตีตบโรตีมัตตบะไก่แล้วก็โรตีมะพร้าวอ่อนใส่ไข่แล้วก็ขอเป็นชาเย็นแล้วกันค่ะ1ค่ะแค่นั้นเลยขอบคุณค่ะแล้วก็เมื่อกี้นะคะเอกก็สั่งชาเย็นมาก็คือเหมือนชาชักนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วพอได้กินชาแบบนี้นะเราก็นึกเลยว่าจริงๆแล้วอะเราต้องสั่งชาร้อนค่ะทุกคนที่ว่ามีชั้น layer ของนมข้นแบบนี้ ใช่เราต้องสั่งแบบนี้นะคะแล้วก็ทุกครั้งที่มานะคะเขาก็จะให้กาแบบนี้เมื่อกี้ถามเขาแล้วก็คือเป็นเหมือนเป็นน้ำชาล้างปากซึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคนใต้เขาทำกันอะทุกคนแต่ถ้าเราไปร้านขนมปังที่กรุงเทพคาเฟอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เสิร์ฟชาร้อนแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้เหมือนแบบว่าถ้าเรากินอันนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบ กินเสร็จหมดเลยนะเราก็จะกินชาตาม มาคนแล้วนะ ดูให้มันนวลกันให้มันนวลหอมมาก อันนี้กินแล้วแล้วมันอร่อยแล้วแต่เดี๋ยวจะมาอันนี้ ซึ่งแบบบรรยากาศเนาะบรรยากาศมันได้อะมันได้จริงๆ เพราะว่าแดดร่มลมตกแล้ว โอ้หอมขึ้นจมูกเลยอะ ชาใต้อะต้องยกให้เขานะ เสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้คือโรตีตบแล้วก็มัตตบะไก่นะคะ โรตีตบอันนี้ราคา 25 บาทค่ะทุกคน มัตตบะไก่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 50 เรามาเริ่มกันเลย คือเราสั่งไป 3 โรตีทุกคน เหลือโรตีมะพร้าวอ่อน แบบใส่ไข่ แบบนึงนะ เราจะต้องมาเริ่มกันที่มัตตบะ ด้วยความที่แบบมัตตบะไก่ มันจะเป็นของคาว เราดูเป็นของคาว เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำอาจาดนี่ดูความหนาของเขานี่ หนามาก feel แบบ กินแทนข้าวเย็น แต่ถามว่าแทนได้ไหม ก็ได้บ้าง ถ้าไม่หิวมาก แต่ถ้าหิวมากนั้นก็คือ2 แผ่นหน้าแทนได้ เริ่มเลย เดี๋ยวขอยืมหน่อย เขาจะให้มานะคะ แบบนี้แล้วก็จะกินเลย อันนี้กินคนเดียวนะ เพราะว่า กินเป็นคนเดียวตอนนี้ นี่ทำมานะ ร้อน อร่อยมาก เครื่องเทศเขาอะไม่แรงเกิน และทุกคน ด้วยความอะไรรู้ไหม ความที่เป็นเอ๋อะ เอาตรงกลางก่อน และตรงกลางอะอร่อยสุด แต่จริงๆแล้วว่าตรงขอบอะมันจะกรอบทุกคน มันกรอบนอกนุ่มใน ข้างในก็คือเป็นโรตีเหมือนมัตตบะทั่วไป แต่ความอร่อยของเขาคือ มันดูทรงเครื่อง มันนวลกันไปหมด น้ำอาจาดเขาก็ดี มันดีจริงนะ เดี๋ยวจะกินอันเนี้ยให้หมดเลย เราก็ไปต่อหวานดีไหม ไม่ดีกว่า แต่ทุกคนรอนาน แต่เอ๋กินหวานเลย มา โรตีตบ เขาบอกว่า จะสั่งโรตีอะไรก็ได้ที่นี่นะ แต่ช่วยติดโรตีตบมาหน่อย เขาแค่ 25 บาท แล้วดูดิ มีน้ำตาล มีนม ไม่ต้องถามว่าจะเอาอะไร เขาเสิร์ฟ เอาจิ้มน้ำตาลเลย เขารู้ไปเลยว่าเป็นคนชอบหวาน ต้องจิ้มนมก่อน แล้วก็จิ้มน้ำตาล นี่มา แล้วตามด้วยชาร้อนเลยปะ แป้งเขานุ่มนะ เหนียวนุ่ม ไม่เหมือน ไม่หาไม่ได้ทั่วไปนะทุกคน ต้องร้านแบบเนี้ย อร่อย มาแล้วค่ะ โรตีมะพร้าวอ่อนใส่ไข่ เสิร์ฟมาก็คือ อาจจะเป็นทุกเมนูที่เป็นโรตีหวานนะคะ ที่จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำตาลและนมข้น แต่ด้วยความที่มันมีไส้อะเนาะ มันก็จะต้องมาเป็นแบบคล้ายๆมัตตบะที่แบบข้างในมีไส้เนี่ยมาดูใกล้ๆ มาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย มะพร้าวอ่อนเห็นไหม เห็นไหม จุกจุกมะพร้าวทุกชิ้น มีหมดทุกคนมาที่นี่นะคะ เมนูแนะนำนะคะ ที่ว่าของเด็ดนะคะ ก็คือ มะพร้าวนะคะ โรตีมะพร้าวอ่อน ไม่จิ้มน้ำตาลแหละ แต่จะหวานเกิน อยากให้แบบมันหวานจากมะพร้าวเองมา รู้แล้วทำไมเด็ด เพราะว่า แป้งโรตีมากรอบใช่ไหม และข้างในอ่ะไข่มันนุ่ม ถ้าเป็น feel คนไม่ใส่ไข่ สิ่งที่นุ่มคือมะพร้าว นุ่มกว่าไข่เลิศมากแล้วหอมสุดๆแต่ตามด้วยชาเย็นหน่อย ร้านนี้นะทุกคน บอกเลยว่าเป็น ร้านดัง และถ้ามานครศรีธรรมราชนะคะ ยังไงก็ต้องมาค่ะทุกคน มาเป็น feel แบบเย็นๆแบบนี้ด้วยนะ เราจะได้ feel บรรยากาศแบบคนเมืองที่เขาคนพื้นที่ที่เขากินกันจริงๆทุกคน ยังไงแล้วเนี่ย วันนี้เอกก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็คือคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพาไปกินทั้งข้าวทั้งหวานแล้วสำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราช ไว้เดี๋ยวครั้งต่อไปเอกจะไปจังหวัดไหนจะพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปกินที่ไหนนะคะ ยังไงก็ต้องติดตามช่องเราด้วยนะคะ รายการเรานะคะเฮียชัดมาเล่านะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะHianop Channel นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ด้วย ยังไงวันนี้นะ เอกขอลาไปก่อนนะคะ เอกจะไปกินให้หมดเลยค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาดูกันวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย